Five live.
ไหนวะ แอม แอม หวาน ไปไหนเนี่ยพี่อ้อย หยุนไม่มี ไม่มีถ่ายก็ไม่ใช่สิวันนี้มันก็มีกระเป๋า
ฮัลโหลฮัลโหลอ้าวสุนิ
อะไร
ทำไมอ่ะ
ไม่มี
คนอื่นอ่ะ
ไม่มีใครอยู่กับคน
อืมสวยนะจ๊ะได้ลุยเองเลยเหรอ
ก็หาใครไม่เจอ ลงมายุ่งเลยไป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 กินเลย
อืม ด้านหน้าอร่อยไหม
เออเดี๋ยวไปหยิบก่อน
นี่เอาเลยราดเลย
ขอบใจมาก
เอาไม่มีใครเลยเหรอ
ไม่มี
แหมสวยแอบแต่งเองอ๋อ เออไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครมา ตายตาย นี่ผู้การอ้อมด้วย ทาลิ้นไก่เลย อือหอม หอมเหมือนมะม่วงเน่าเลย
อะไร
อะไร
อะไรทำอะไร
มาหยิบไปเล่น
อ่ะตุ๊ดแตกเลยอ่ะ
ไปอะไร
อะไรอ่ะไม่ต้องมาโชว์แม่เลย
จะมาตัดเล็บยังไงอ่ะ
บ้าแล้วจะไปที่ตัดเล็บไปไหนนี่ตัดเล็บเท้า
เอาเหรอ
เออ
ไม่รู้เห็นจับจับมันเข้ามือดี
เอ๊
แหม
แอบตุ๊ดแอบตุ๊ด
ตุ๊ดอะไรแล้วเมื่อไหร่จะมากันเนี่ย
แอบตุ๊ด ไม่รู้เหมือนกันไม่
อ้อมพูดเสียงดังอ่ะคนอื่นเขาได้ยินหมดดู
ทำไม
ก็พูดอย่างนี้เขาได้ยินกันหมด
โจ้จะไม่
ต้องพูดเบาๆ
โจ้จะไม่เป็นเพื่อนแปลกไหม
ไม่พูดเบา
พูดทำไมวะ บ้าป่ะ โจ้ขอร้องอย่าเสลออยู่ๆมาบอกรัก เฮ้ยโจ้ทำไมน่ากลัว
บอกรัก
เฮ้ย
บอก อย่าดัง
นี่แหละเฮ้ย ไป
วันนี้ให้กันอย่างสาสมใจ
เมื่อไหร่จะมากันละเนี่ยเราจะเริ่มรายการอยู่แล้ว
อ่อนอยู่เยอะ
แต่งกันเองเหรอ
เตยกอ
พี่อ้อยป้าอ้อยมา
เตยกอทำผมหน่อยนะ
เอาป้ากอ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ก็เลย
นี่โอ้โหวันนี้ วันนี้
วันนี้
แหมมาแบบ
ฉันนึกว่าเธอเป็นสาวจากไหนนะคะเจ้า
เออ โอ้โหจากเอ่อสักที่หนึ่งนะฮะเหมือนจะสิงเสาอยู่
บ้าเลย ดันดัน
เรียกปุ๊บมาปั๊บเลยนะฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
เธอ ของแท้ของแท้อ้อยต้อง
เออ เออ
โพกผ้า
โพกผ้า
เจาะหมู
เจาะหมูกแป้งเหม็น และที่สำคัญพี่อ้อยเนี่ยอย่างนี้ทุกทีอ้อมชอบใช้พับแปลก
อะไร อ๋อเวลาเราวันไหนที่เราหลับแล้วนอนไม่แต่งกันเหรอ
ๆนี่แหละไอ้พับเนี่ยสองหน้าเงี้ยซื้อมาทำไมพี่อ้อย
ระวังไว้ขัดหน้าโจ้ด้านหนึ่งนะ
อะไรเอาไว้ทำไมเนี่ยพี่อ้อย อ๋อแค่นี้แล้วนี่อะไรอ่ะ
ไว้ขัดหน้าเธอ
อ๋อ ปอเป็นไงอ่ะอารมณ์ไม่ดีเหรอ
เธออยากเที่ยว
อารมณ์อยากเที่ยวอยากเติร์ดอยากเติร์ด
เธออยากเที่ยว เธออยากเที่ยว
ไม่เห็นคุยกันเลยสองช่างยูหญิงนะดูหญิงนะทำเสร็จเออ
อยู่ๆก็ยะโสเดี๋ยวกลับกินหมูทุกวันอ่ะ
ทำเสร็จก็ อืม
แต่งปุ๊บอยู่ไม่ทันเข้าเบรกหนึ่งกลับจะแล้ว
อ้าวชิงชิงชิงแล้วเมื่อไหร่พี่อ้อยแต่งงานอ่ะ แต่งแต่หน้า
แต่งแต่หน้าจ้ะ
ไม่แต่งงาน
เป่าอย่างนี้
เฮ้ย อย่างนี้ต้องจีบไหมเนี่ยขอเบอร์ได้ไหม
อะไรนะ
ยังไม่แต่งงานอ่ะ
ตองศูนย์จะเบอร์
สองศูนย์นี่เบอร์อะไรเนี่ยโอ้ย
Five live.
แฟกเด็ด เอส เอ็ม เอส โดนใจ
ค่ะ
อ้าวผมแปมสวัสดีจ้าเลททุกทีเลยนะจ๊ะ
ดีค่ะ
นี่สคริปต์เหมือนเดิมใช่ไหมเปลี่ยนแต่ชื่อเพลงใช่ไหม
<laughs> คล้ายๆเดิม
งานมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอแปม
<laughs> ไม่ง่ายค่ะ
คืออะไรตัวจริงเสียงเสก
อืม
คืออะไร
เอาแล้ววันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ
เหรอ อะไรนะฮะ
วันนี้มีอะไรบ้างครับ
วันนี้เดี๋ยวจะหนีแม่นะคะ
ค่ะ
วันนี้แจกเครื่องที่แปดแล้วนะคะคุณเอ้ยเรื่องที่เก้าแล้วนะฮะ
เฮ้ย เรื่องที่เก้า
แปมเอามาทำอะไรอ่ะ
อะไรอ๋อคุณอ้อมจะเอา
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสมอไง
อ๋ออยู่นี่
ไม่เคยเห็นเสมอเหรอใคร
อ๋อขอโทษไม่เห็นโทษโทษเห็นแต่มือเห็นแต่เหมือนแบบช่วยแบบคนตกน้ำ
คนนี้ถือกล้องเมื่อไหร่เป็นไส้เดือนวิวอ่ะ
อย่างเงี้ยนะ
ก็เป็นเอ่อนายอำเภอนะคะ
ทำไมคะ
ของหมู่บ้านฮอบบิท
หมู่บ้านที่โจ้เคยได้อยู่นะคะตอนนั้น
อ่า
เคยโย
ตอนนั้นที่โดนฝรั่งแซว
ไปอิตาลีโดนแซว
ว่าอะไรฮะ
ก็เนี่ยเดินไปเขาขำเขาเรียกว่าอะไรนะฮอบบิทเอ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่
เออเขาบอกฮอบบิทฮอบบิทคือเราเดินเราเดินผ่านที่โค้งประตูโค้งไง
โจ้เลย ก็ที่ไปปีที่แล้วไง
ที่เราไปด้วยกันเนี่ยบอมแบม
ที่ไปที่อังกฤษไง
นั่นเหรอ อันนี้วันนี้ประเด็นนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะหนีแม่ประเด็นคือ เนี่ยหนีแม่แล้วเราจะหนีอะไรได้อีก
อืม
อ่า
หนีงาน
หนีนี่
หนีความเป็นจริง
เออ
หนีความ ความจริงที่เรารับไม่ได้
เออ
โหอย่างนี้ต้องเริ่มหนีแล้วจ้ะ
หนีคนที่ไม่สามารถรักเราได้
ไม่เข้าใจอ่ะจะไปหนีทำไมถ้าเขาไม่รักเราเราไม่ต้องหนีดิเพราะเขาไม่อยู่ใกล้เราอยู่แล้ว
ใกล้แต่ใจมันไกลไง
อะไรวะแบบไม่เข้าใจวะ อันนี้ไม่เข้าใจอันนี้ไม่เก็ต แปลว่าอะไรวะ
หนูก็ไม่เข้าใจค่ะ
แล้วมันเป็นอะไรมาทำหน้าอึ่งๆใส่อ้อม
พี่ได้ไหมคะ
อะไรนะ
ดีก็ได้
พี่พี่โจ้เปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อตอนนี้เลยเหรอครับ
อ่า
เปลี่ยนที่นิดนึง
ตอนนี้เลยเหรอ
อ่า
อ๋อได้ได้ได้ เอ้ยดู เอ็ม วี ของพี่แอมไม่ยังทีนี้
ที่น้องนุ่น
พี่แบบ
เออ
แต่ชอบนะชอบ
เล่นเราดูแล้วเราเศร้าอ่ะ
หนีอะไร
ก็ได้ดูแล้วใช่ปะ
ดูแล้วดิแต่มันแต่บางทีนะ ความบังเอิญมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ
เลยครับเป็นไหน
เอาขับรถไปปุ๊บเจอที่นอนแพะอยู่พอดีถ้าถึงจุดนั้นคนนี้ทำไง
ถามว่า
อ่า
อ้อมเคยอยากตายไหมอ้อมเชื่อว่ามันต้องตายอยู่แล้วไงสักวันหนึ่งแต่ว่า
ครับ
ไม่เคยอยู่ในมุ้งขนาดนั้นนะคะบอกว่าอยากโดดตึกอะไรเงี้ย ก็นึกถึงแม่กับน้องอยู่เออก็ดีเวลาจัดรายการก็จะบอกว่าเออคนคนคุณผู้ฟังก็ต้องแบบหัดรักตัวเองก่อนอะ
เออ
ว่าถ้ามันไม่รักตัวเองมันก็เขาเรียกอะไรมันก็ลำบากแล้วล่ะ
วันนี้ก็คุยกับพี่แอมพี่แอมก็บอกว่าพี่ดี้เนี่ยแต่งมาจากชีวิตจริงของน้องเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นน้องดูแลชีวิตที่เหลืออยู่ของตัวเองให้ดีกับครึ่งหนึ่งของชีวิตตัวเองโอ้โห
หมายถึงว่าครึ่งชีวิตนี่หมายถึงแก่มาแล้วครึ่งหนึ่งอะเหรอ
ใช่ กลางคนเพลงนี้ชื่อวัยกลางคนไม่ใช่ก็คือว่าเขาเปรียบเทียบแหละว่าผ่านอะไรมา
อ๋อ
อืม
เยอะ
อืม
ของแปมล่ะผ่านมากี่ชีวิตละ
แบบมันคงเก็บมาหลายชีวิตอะ
เหนื่อยอะ
เออหนูก็นอนนอนหลับค่ะตื่นมาก็จะลืมทุกอย่าง
ทำไง
จริงเหรอคนเรามันตื่นมาได้ลืมขนาดนั้นเลย
อะไรนะคะ
ตื่นแล้วลืมได้ขนาดนั้นเลย
ลืมไปได้พักหนึ่งค่ะ
สุนี้หลับง่ายไหมเราเป็นคนหลับยากมากจะรู้สึกว่าโอ้โหคนที่แบบ มีปัญหาเยอะๆหรืออะไรเออ
โอ้หลับง่ายโชคดี
ไม่ต้องหลับยากเหรอคะ
เพราะว่า
อ้อมก็หลับยาก
หาคนพูดเก่งๆมาพูดสิคะ
ทำไมอ่ะ
ก็พูดจนลิงหลับอะค่ะ
ว้ายบ้าหรือเปล่า
คนคน
อ๋อเหรอ
ไม่แต่เอออ้อมก็เป็นช่วงหลับยากมีอยู่ทีอ้อมเคยถึงตีห้าหกโมงโจ้
เออ
อืม
อืม
อันนั้นทรมานอ้อมเลยใช้วิธีเปิดทีวีแต่ถ้าเกิดอนาคตทีวีไม่ให้เปิดแล้วนี่คืออ้อมคงตายอ่ะ
อืม ยุ่งเลยนะ
อืม
โอ้โหคงหลับตอนเจ็ดโมงเช้า
เออ ทุกวันนี้เราก็เลยหลับน้อยมีคนบอกว่าหลับน้อยเนี่ยก็คือหลับคนเดียวหลับน้อยโอ้โห
ทำไมคะ <laughs>
เล่มุก
มุก มุกอย่างนี้เลยนะ
อ่า
อย่าเล่นเลยนะในรายการน่ะในรายการอย่าได้เล่น
อย่าเล่นไม่เล่นนะไม่เล่นจะตัดออกอากาศเชียว
เสียเสียมุกโจ้หมดเลย
ขอบคุณครับ
Five Live.
Entertainment Update.
ไปถ่าย เอ็ม วี มาเรียบร้อยของอะไรลานาวันอันดับหนึ่งในชาร์ตเป็นไงบ้าง มานะ
ไม่เสียแรงที่เราติดที่คือลูกเซียนกบ
อืม
มันมีฉากเล่นกบโอ้โห
อืม
เนียน
เล่นโกะก็ไม่ยากก็แบบทำโง่ๆไป
อันนั้นเขาเรียกโกะโกะกัง
อ๋อเอออ๋อเป็นหมากเป็นหมากอืม
โกะที่มันเป็นหมากไงหมากล้อมอย่างงี้ไง
รวมถ่ายกี่วัน
ถ่ายวันเดียวถ่ายแป๊บเดียวร้องอยู่แปดประโยคจะถ่ายเท่าไหร่เราไม่ใช่เพลงฉัน
อ้าวแล้วน้องเขาเป็นไงบ้างสนุกไหม
มันมันมันก่อนมันคุยกับน้องมันที่เขาไปสัมภาษณ์ใช่ไหมคะแล้วก็ก็บอกว่า
อืม
น้องถึงเที่ยงคืน
โอ้
เที่ยงคืนนี้อ้อมป่วยหลับไปแล้ว
คงคงไม่ใช่แปดประโยคแล้วเออ
ของน้องของเขาเป็นเจ้าของเพลงเนาะ
เออเบื้องหลังก็คงมีให้ดูแล้วมั้งรายการเรา
วันก่อนออกช่วงอ้อยอ่านเราอยาก่ดูเราไม่ดูเราไม่ได้ดูเรา
ใช ดู เราไปร้านร้านหมามาพาหมาไปรักษา
ก็เลี้ยงหมาเหรอ
อืม
กี่ตัว
ตัวเดียว
ที่ไหนที่บ้านเหรอ
ที่บ้าน
ชื่ออะไร
ชื่อ
อยู่คู่จัง
มีแผลอะไรจาก เอ็ม วี ป่ะ
ไม่มีค่ะเป็น เอ็ม วี ที่เล่นง่ายสบายมีแต่เป็นตะคริวแต่ว่ามีปัญหาวันนั้นเนี่ยที่เคยที่โจ้บอกโจ้ว่าอ้อมเป็นเออเข่าไอ้กล้ามเนื้อเข่าอักเสบอะ
ไขข้อเข่า เขาเรียกว่าไขกระดูกเออไข
เฮ้ยเฮ้ยใครก็ดูอยู่ละแล้ววันนั้น
มวลมวลไขน้อย
แล้ววันนั้นให้นั่งอย่างนี้
อืม
นั่งเล่นกบนั่งใช้พลังจิตนั่งอย่างนี้
อืม อืม
นั่งอยู่บนส้นเท้าโอ้โห
อืม
ฆ่าเลยดีกว่า
ไม่ใช่คอมพิวเตอร์กราฟิกไปเลยเดี๋ยวนี้เขาทำได้หมดแล้ว
จะบ้าคอมพิวเตอร์กราฟิกพับขาบ้าหรือเปล่า สบายมันก็เออแต่ก็ก็ขำๆดีก็ไม่ได้ถ่ายนานตั้งสี่ปีแล้วเอ็ม
เออเออมันมันดีนะ อืม
วี
อืม
ก็ตลกดี
เดี๋ยวนี้เกิดมาไม่เคยถ่าย เอ็ม วี เลยถ้าถ่ายต้องออกเทปเพื่อถ่าย เอ็ม วี เองแล้ว
พี่อ้อมจะเปลี่ยนชุดก่อนไหมคะ
อ่ะ
เอา
เอาเลยว่า
มาห้องเดียวกันเลยอ้อมไปไป
ไม่เอาเอาเปลี่ยนเราก็แบบจับเสื้อเชิ้ตให้หน่อยดิแบบจับเสื้อเชิ้ตของพี่อ้อมสีขาว
เอาตัวไหนเนี่ยของเจ้าสีฟ้า
เอาเหรอ
แบบจับเสื้อเชิ้ตหน่อย
อืม เข้าไปได้ไหมเนี่ย
ดึง
เข้าไปได้เข้าไปได้
ไม่ได้นะ
แบบเอาเสื้อมาสวมหัว เออเสื้อตัวนี้น่ารักดีอ่ะ
ไหนจะเอาไปเลยอีกหรือเปล่าคะ
อันเนี้ย เออเอาไปเลยเดี๋ยวก็เอามาคืนแล้วไม่ซักด้วย
ถ้า ฉันไม่ชอบพระจันทร์ถ้าฉันเป็นคนไม่นับดาวมองทะเลว่างเปล่าไม่มีอารมณ์ละไม ถ้าไม่หวานมาตอนสบตาแต่เป็นเพียงแค่คนจริงใจ ถ้าฉันพูดว่ารักเมื่อไรไว้ใจได้ละกัน
แอมเนี่ยเป็นคนเขียนเนื้อ
คอนเซปต์ก็มาจากตัวนักร้องอะค่ะเราต้องรู้ว่าเราเขียนให้นักร้องที่มี character แบบไหน
แสดงถึง ผู้หญิงที่มีความเป็นตัวตัวเองค่อนข้างจะสูง
เพลงนี้ก็คือมันเหมือนเป็นการถามกันว่าถ้าเกิดฉันมีความโต้แย้งมีความคิด เป็นของตัวเองเธอจะว่ายังไงเธอจะรับได้ไหม
อาจจะต้องมีคนร้องสองสามคนเพลงนั้นก็เลย มี อ้อมเข้ามาช่วยร้อง
ซาวมันตอนที่ได้ demo มามันเป็นเพลงที่ว่ามันบอกสไตล์ของผู้หญิงที่มี character ที่แตกต่างกันไม่จำเป็นว่าจะต้องสวยหวานอะไรแบบเนี้ย
ถ้า ฉันไม่ชอบพระจันทร์ถ้าฉันเป็นคนไม่นับดาวมองทะเลว่างเปล่าไม่มีอารมณ์ละไม ถ้าไม่หวานมาตอนสบตาแต่เป็นเพียงแค่คนจริงใจ ถ้าฉันพูดว่ารักเมื่อไรไว้ใจได้
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ Lucky ดี เจ
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์
นี่มันตัวไหนเนี่ย
แล้วนมจะไปวิ่ง
ตัวไหนเนี่ยตัวไหนเนี่ย
อันนี้
ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้นะ
ตัวนี้
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์
เอออะไรทำอะไรได้นม
ตัวนี้ คล้ายๆธรรมกอตเป็นสัตว์อิเล็กทรอนิกส์
แล้วไง
ต้องทำไงอ่ะ
เราให้อาหารทางไหน
ก็แบบสมมติว่าตบหัวใช่ไหมมันก็จะมี react
เออ
เนี่ยก็จะมีหน้าแบบเจ็บๆอ่า
ที่เท้าได้ที่เท้า
จิกกะจักกะที่เท้าก็จะเป็น
ต่อยหน้าเหรอ เอ้ย มันเป็นหุ่นยนต์บ้าจี้อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วมันแล้วมันเดินเหรอครับหรือยังไงฮะ
ก็โตไปเดินเดินได้
เอ้ยมันนั่งปล่อย
เออเดี๋ยวนะมันมันสามารถที่จะ
เนี่ยมันจะแบบ
อ๋อมันมีหน้าด้วยมันมีหน้าด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โกรธเลยโกรธอ่า
อ๋อแล้วถ้าเราตบกกหูอ่ะ
โอ้โห
ร้องไห้ด้วย
ตบตกหัวมีเลือดไหลด้วย
ถ้าเราตบถ้าเราตบกกหูจะเป็นไงอ่ะ
ถ้ามันโตมันจะเดินได้ด้วยมันจะวิ่งได้
ไอ้นะเอ็กอีกทีหนึ่ง
โอ้ยตบกกหู
ถ้ามันโตมันจะวิ่งได้
นี่มันมีโตกว่านี้เหรอ
มีโตมันคือมันจะเป็นผู้ใหญ่ตัวเท่าเดิมแหละแต่
ทุ
อ๋อคือเราเราจะดูออกว่าโต
เพอเจอร์ไงเพอเจอร์ไง
นี่นี่นี่คือศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์มาเพื่อตอบสนองพวกเรากันเองให้ดูทุกคนมีความ
จินตนาการ
ไม่เดี๋ยวก่อน
สุขมาก
ไม่แล้วเราจะรู้ได้ไงมันโตขึ้นอ่ะเพราะในเมื่อตัวมันไม่โตสีหน้ามันจะออกเหรอ
ไม่รู้ เขาบอก เขาบอกมันจะ
หน้ามันจะแก่ขึ้นอ๋อมันจะต้องแบบมี
ออกกำลังกายได้มากขึ้น
มันจะมี
คือนม
ฟังก์ชันเยอะ
ลีลามากขึ้น
นมมันจะแก่
ขึ้น
แล้วเราให้อาหารยังไงอ่ะ
นี่ได้ยังไงเนี่ยมันมีอยู่ช่องสี่เหลี่ยมกับอีตากลมเนี่ยนมบอกพี่ที่มันจะแก่ไง
มันให้อาหารยังไงอ่ะ
ยิ้มโกรธได้ด้วยหรือเปล่า
แล้วอีพวกนี้เป็นอะไรเนี่ย อะไรไอ้อาจทำให้มันร้องไห้อย่างมีความสุข
เออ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 
ถ้าตัวอย่างนี้จะเป็นเหมือนเล่นหัวมัน
อ๋อชอบ
อ๋อชอบเอออ๋อลูกอ๋อ
เนี่ย
อย่างนี้ก็เหมือนแบบเล่นพวกเกม
อ๋อ
หลอกตัวเอง
คอมพิวเตอร์ว่ะ
นี่มันคือ
หลอก
คือธรรมก๊อตมันเดี๋ยวก่อนถ้าธรรมก๊อตมันยังใส่ใจแล้วมันยังออกเป็นเป็น
ญี่ปุ่นเนี่ย อืม
ใช
ดูผลคะแนน่ได้ไงแบบหมายว่าดูความเจริญเติบโตมันไอ้นี่มันดูอะไรไม่ได้เอะอะตกอย่างเงี้ย
เออตก น่าน่าเล่นไม่ได้นะ
เฮ้ย ใครบอกว่าถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อย่างนี้เราจะเลี้ยงดีไหมเนี่ยดึกๆมา
หรือนี่เป็นกุมารญี่ปุ่น
เอ้ย
กุมารญี่ปุ่นหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวมาปล่อยเฮ้ย
เห็นไหมก็จะขยับได
มันไม่เขาเล่น้เองได้ไงตายแล้ว
มันค้างไว้ไงเจ้า
ไม่ค้าง
ไม่ใช่ครับ
ทำไมหรอมันเป็นไรหรอ
เมื่อกี้วาง
มันก็อยู่ของ
มันเล่นเอง
แล้วอยู่มันขยับอ่ะ
เหรอ
เฮ้ยสาธุ
กุมารหรือเปล่าไก่
Five Live.
หนีแม่มาหน้าไมค์
จะทำอะไร
หนีแม่สิเพลงอะไรจะได้เตรียมถูก
วันนี้เหรอคะวันนี้เดี๋ยวร้องอ่านไวอรวนค่ะชวับชวับค่ะ
จ้ะ
เอาเวอร์ชันคุณชัยรัตน์หรือพาราดอกคะ
เอาแล้วแต่ถนัดใคร
แล้วแต่ถนัดเหรอ
ตอนนั้น
แล้วยังไงให้ให้เด็กร้องเหรอ
อ่า ก็พี่โจ้พี่อ้อมก็ ลอง
เฮ้ยใช่
ร้องนำไป
ไกลหน่อย
ไม่ก็
ก่อนไกด์หน่อย
อ่า
ก็งี้ก็เปิดเสียงรุ่นคุณชัยรัตน์ให้เด็กร้องตามให้น้องร้องตามน้องเงือกแน่เลยย่าตาย
ลองแข่งกันนะคะลองแข่งกัน
เลยโอ้แต่สามสิบปีแล้ว
อืมอืม
อ่ะ
ชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโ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 วชั ชัว ชัวชัว ชัวชัวโอ้โอ้โอ้ใคร
อ่ะพี่
เคย
ฉันรักเธอ หัวใจไม่มีใครมาเทียบ
ว่าได้เนี่ย
รักเลย เป็นเราเราฟังมาจากพาดอก
แกะเร็วนะ
ไม่ได้ไม่เอา
อ่ะพี่โจของพี่โจล่ะคะ
เออ ของพี่โจ้ ชีวิตชีวิต
เฮ้ย
ชีวิตชีวิต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชีวิต
เฮ้ย
เป็นซอซอไปแล้ว
เออ
ชีวิต
เออ
ชีวิตแท้แท้ชีวิต
โจ้เดี๋ยวเขาก็มานั่งจัดด้วยหรอกเขามาเร็วมากเลยนะคนเนี้ยเออจากยี่สิบสองยี่สิบสี่เดี๋ยวมาเลยนะ
ชีวิต จริงป่ะ เออเลยนะ โอ้เดี๋ยวนี้ย้อนยุคก็มาบ่อยเนาะที่อยากให้ศิลปินเก่าๆมาทำเพลงเยอะ
อ่า จริง
อืมอยากทำมั่ง
ทำดิ
อ่ะ
อยากทำมั่งเก่าแล้ว
ยังไงก็บอกว่าจะทำคอนเสิร์ตให้ก็ไม่ยอม
เอ อบ้าอายไม่เอา
กี่ปีอ่ะยี่สิบปีสุริสาถึงป่ะ
โจ้บ้าหรือเปล่า
ถึง
แบบเจอไปแล้วเจอเจอศอกเข้าหูเลยเนี่ย
เชี่ยวเชี่ยว
ตอนนั้นหนูปห้า
พี่มปีหนึ่ง
เอ๊ะคุณน้องกับแสงระวีนี่จะมาก่อนนะ
พี่ออกก่อน
เออประมาณปสี่
เฮ้ยพี่ออกก่อน เดี๋ยวนะพี่พี่พี่หลังสามโทนเนี่ย
อ๋อปสี่ คุณน้องออกมาพร้อมคริสติน่านินจาจำได้
ใช่อ้อมหลังพี่ตีนาหกเดือน
เอาเหรอ
เออสี่ประมาณปสี่
อ้อมหลังพี่ตีนาหกเดือน
แปมจำได้เลย
อืม
อ้อมอ้อมปีหนึ่งเพราะอ้อมไม่เรียนมหก
เพราะหนูเต้นตีนาตอนปสี่
ตึ๊ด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 
ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำตึ๊ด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 นมโซ่ เออนมกระดาษหายไปไหนอะ
อะไรกัน
กระดาษรองตรงเนี้ย ไม่ใช่ซาลาเปานะ
สงสารค่ะแล้วแบบดีนะเฮ้ยแต่วันก่อนวันก่อนไปเจอคุณแอนทองประสมแล้วเจอกันไม่บอกว่าเฮ้ยรายการเนี้ยขำ
อืม
อ๋อ
ขำช่วงดึกดึก
พี่แอนทองผสมเหรอดูด้วยเหรอ
อ๋อดีดีก็
ชั่วโมงเลย
วันนี้ต้องขอบคุณอันนี้ใช่ไหมครับ
ขอบคุณอันนี้
Motorola อี หก แปด ศูนย์ ไอ มันทุกลมหายใจกับโลกบันเทิงใหม่ที่ครอบครองได้ในมือ
ค่ะ
ซิมนานจริงๆจาก Orange Just Talk เติม เก้าสิบ บาทใช้ได้นาน หกสิบ วันนี้ลงเล่นเกมช่วงเราด้วย
โห
โอ้ลิปไอซ์ลิปแคร์เย็นๆจากเมนโทลทัม
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสร้างสรรค์การขับขี่ที่เร้าใจ
อืม
โอเคอ่านชัวร์งั้นเดี๋ยวลุยกันเลย
อ่า ไปเดี๋ยวเตรียมตัวเข้ารายการได้แล้วค่ะ
โอเค ตึ๊ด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 
<laughs>
ดูดิ
ได้หมดทุกท่า
รีบกลับมาเข้า
ป๋อมแปมไม่เคยให้อะไรผู้ชายยกเว้นให้ท่า
บางครั้งก็ให้เงินค่ะ
มันมากกว่าท่าอีกนะ
เดี๋ยวเราดูข้างในก่อน
ไปยัง
อยู่น้ำแล้วก็ลืม
ไปยัง
ไป
เอาหนูเข้าตามใช่ไหม ป้ากรมาเซตหัวหน่อย จับอีกนิดนึง
ต้องเปลี่ยนเสื้อป่ะ
เอาอีกแล้วครับท่าน
อะไร
มี มีการเห็นอะไรพรางตาอยู่ในนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เห็นผู้ชายหรือเปล่า
เราเข้าไปแล้วก็สวัสดีแล้วก็จบ สวัสดี
อุ้ยมาแล้ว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 คุณพี่เอาแล้ว
เอาแล้วเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเปิดไฟลองหน่อยดิ อย่างพี่ต๋องกำลัง จะซ้อมบอล
อ่ะ
อ้าวแมนยู
เจอลิเวอร์พูลสอยตูด
สาม
โอเคค่ะ
ฉลองชัยลิเวอร์พูล
ค่ะสุดท้ายห้าค่ะสี่ อ่ะหรือเปล่าห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปไลน์ครับ
ผู้รู้ผู้รู้ค่ะ
ครับผมโจอ้อมอ้อมโจจ้า